โอเคครับอ่ะกลับมาสู่เบรกสุดท้ายของรายการกระทู้ไทยวันนี้วันจันทร์เวลาเราชั่วโมงเดียวนะฮะอันนี้ก็
ครับผม มีน้อยนิดเดียว
อ่าใช่ก็อันนี้เป็นสามกระทู้สุดท้ายนะครับ
ครับ
อืมค่ะ
อ่ะ ว่าไงครับคุณน้ำครับกระทู้ที่สาม
ค่ะ เอ่อทีมชาติไทยชุดหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดโอ้หนูยังไม่เกิดเลยนะ
เกิดหรือเปล่า
เกิดยังเกิดแล้ว
อือหือ
อ่าเราเกิดปีอะไร
เออ เออเก้าเก้าสองเก้าเก้าสาม
เก้าเก้าสองเก้าสามก็เกิดมาสี่ห้าปีนะฮะปีเก้าเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
โอ้อยู่ปหนึ่งอยู่มั้งอยู่อนุบาลจะขึ้นป
นะฮะ
อ่าประมาณนั้นค่ะ
หนึ่งครับ
เออก็ถ้าเกิดปีเก้าสองเก้าสามก็ประมาณสี่ห้าขวบ
อืม ใช่ค่ะ
อนุบาลเลยล่ะฮะอ่า
ตอนนั้นยังเด็กๆไม่รู้เรื่องบอลอ่ะอ่า
อืมไม่มีทางผมก็ไม่รู้เรื่องแล้วครับแหมไม่ใช่แบบโตมาจากฟุตบอลขนาดนั้น
อ๋อผิด
อ่าค่ะ
นะฮะ
กับพี่แปนพี่แปนเกิดมาตั้งโหสามสิบกว่าปีแล้ว
ครับผมจะบอกกูแก่ใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ครับ
เออนะฮะก็เป็นกระทู้บอกว่ามีคนตั้งกระทู้ว่าทีมชาติไทยปีเก้าเจ็ดเนี่ยเป็นชุดที่ดีที่สุดหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ
อ่า
อืม
แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปด้วยนะครับมานะฮะ
ปีเก้าเจ็ดนี่ใครบ้าง
อ่านี่ครับเป็นทีมชาติที่ด้านแบบดีที่สุดของฟีฟ่าด้วยอ๋อเป็นระดับฟีฟ่าฮะชนะญี่ปุ่นชุดคาวุจิโซมะอ่าเอาอินะฮะอิฮา
ค่ะ
เฮ้ย
ระเอาไม่ใช่
เอาอี
เดี๋ยวเอาเองจากไหน
อ่าโซมะอิฮาระนะฮะ
ไม่ใช่แล้ว
อีฮะละ
นานามิโจและคาซูนะครับอ๋อ
หมายว่าทีมชาติชุดปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเนี่ยสามารถเอาชนะญี่ปุ่นชุด
อ๋อ
ค่ะ
ชุดเอาอี
คาวางู
เอาอี
แหมเอาอีกมาอีกแล้วอย่ามาเลย
เออ เออ
นะ อ่ามาดูคลิปกันครับนี่
เออ
ค่ะ
อ่าคุณคุณเจแปนครับดูครับภาษาญี่ปุ่นเขาเขียนว่าไงบ้างเนี่ย
นี่ฮะอ๋อ ไอ้ชื่อทีมชาติไทยพบประเทศญี่ปุ่นที่บรันดีดาอะไรประเทศไทยนะฮะเออเปิดประตู
เออใช่ สนามศุภชลาศัยใช่ไหมครับเนี่ย
โอ้ วันนั้นทีมชาติไทยทีมชาติญี่ปุ่นเราแพ้ไปนะฮะเป็นการ เอ่อไม่ดีเลย
โอ้โห
อ่านี่
ต้องบอกว่ายุคนั้นเนี่ยทีมชาติไทยสุดยอดจริงๆ
ญี่ปุ่นยิงเข้า อ่าโอ้ยุคนั้นมีบีซีแล้ว
シンガポールでの練習試合ではよん対ゼロの割にピリッとしてなかったカズ、
นะฮะ อ่านี่ญี่ปุ่นปึ้ง
ひとまず安心。
ไม่เข้านะฮะ
北野も
แต่ที่ไทยแน่นอนนะภาษาไทย
日本は点取れない
ครับ
นะฮะ
病の突破を落とします。
สนามศุภชลาศัยครับ
よんじゅっぷん、
อ่าญี่ปุ่น
จำได้เลย
森島からカズへと渡ったこの決定的
ญี่ปุ่นได้บอลขึ้นมาปึ้งไม่เข้า
ดูดิ
チャンスも、
นะฮะ
โอ้โห
เอ่อตีนบอดนะครับตีนบอดภาษาเรียกตีนบอด
それでも致命的な破綻は来さずに日本は前半を折り返します。
แต่สมัยก่อนนักบอลตัวนิดเดียวเองนะ
問題は後半戦。
อ่าใช่ใช่นักบอลไทย
อ่า
เริ่มครึ่งหลังแล้วครับ
ตัวเดียว
<laughs>
その開始
เป็นไงครับ
ครึ่งแรกจบไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง
サイド余裕たっぷりのパスワークを
อ่า
ตัวเล็กมาก
分断できず、
เป็นเป็นชุดชนะญี่ปุ่นนะฮะ
そのままチャルムセンにビューティフルゴールを
นี่จ่ายมาลูกนี้
ญี่ปุ่น
นะครับ
決められてしまいます。
ก็ไม่ได้ใหญ่มาก
ต่อบอลกันโอ้โห
นี่ครับโอ้โห
ญี่ปุ่นไม่โดนบอลเลยนะฮะเหมือนเร่งลิงชิงบอลเลยนะฮะยุคนั้น
さらにじゅうはちふん、今度はクロスボール。
นี่เข้าไปอีกแล้วเตะ
日本は
ไม่น่าเชื่อว่า
มุมเข้าไปนี่ซิโก้ตีลังกานะฮะ
ญี่ปุ่นแบบโอ้โหจะ
打ち抜かれ早くもブロッキー。
เออ
แพ้ทีมชาติไทย
以後サッカーになっていませんでした。
สามหนึ่งนะฮะ
選手は点でバラバラ。
เป็นรายการอุ่นเครื่องนะครับเป็นรายการอุ่นเครื่อง
特に点取れない病はもはや致命的です。
ต้องบอกว่าจนปัจจุบันนี้เราไม่สามารถเห็นเลยนะ
ยุคนั้นยังมีฟิล์มอักฟ้าใช้อยู่เลยอ่ะ
転生を間近に控えたチームなのか。
ครับ เราไม่เห็นทีมชาติไทยสามารถเอาชนะญี่ปุ่นได้เลย
タイにいち対さんと完敗した日本代表。
<laughs>
加茂監督は
ไม่มีอีกแล้วนะฮะก็คือ
あといっしゅうかんあるから調
ครับ
ไม่รู้จะมีอีกเมื่อไหร่นะฮะ
จบการแข่งขันก็ทีมชาติไทยชนะสามประตูต่อหนึ่ง
อ่ะนี่ความเห็นที่หนึ่งครับ เป็นยุคของผู้รักษาประตูชัยยงขำเปี่ยมกองหลังเกษราเพียรดิตณัฐทีทองสุขแก้วเป็นกัปตันทีมจักรราชทนหงสานี่โค้ชอ่าร้อยเอ็ดปัจจุบันนะฮะ
ครับ ครับ
สุรชัยจิรสุรโชติดุสิตสามแต่ดุสิตเฉลิมแสนนะฮะยุคนั้นใช้ระบบ
เฉลิมแสนครับ
ห้า สาม สองนะครับกองกลางสามตัว
ครับ กองกลาง สนอโล่งสว่างสุรชัยจตุรภัทรพงศ์วรวุฒิศรีมาคะ
อืม อันนี้เขาเป็นโค้ชกันหมดแล้วนะครับ
โดยเฉพาะสนอโล่งสว่างนี่ยังทำงานอยู่การไฟฟ้าครับอยู่ที่เดียวกับผมเลย
อืมครับผม อ๋อฮะ
ยังเจอกันอยู่บ่อยๆเนติพงศ์ศรีทองอินและพงศธรเทียบทอง
กองหน้าเป็น เนติ พงศธร อืมนะฮะ
ชุดนี้ไม่ธรรมดาต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆที่ยังสามารถชนะญี่ปุ่นได้เพราะทุกวันนี้โอ้โหเราห่างไกลมากกับญี่ปุ่นครับ
อ่านะฮะ อืม
ห่างไกลแบบ
ครับ
ราวฟ้าดินเลยตอนนี้แต่
ก็
ใช่ครับ
เยอะเลยครับเขาไประดับโลกแล้วครับคราวนี้เขาคือไทยเรายังไม่ไปบอลโลกเขาเริ่ม
ก็ไม่ เยอะมากอะค่ะ
ครับ
เริ่มไปบอลโลกแล้วและ target เขาต่อไปคือแชมป์ฟุตบอลโลกครับ
สิบห้าปีทิ้งห่างกันขนาดนี้
อ่าเขาคือตั้งตั้งตั้งเป้าของอ่าทีมชาติญี่ปุ่นแล้วว่าต้องเป็นแชมป์ฟุตบอลโลก
ครับ
ซึ่งซึ่งเรายังหวังว่าจะไปบอลโลก
ยังไม่ได้ไปเลย
เออยังไม่ได้ไปเลย
แค่คิดแค่คิดก่อน
ลิบลีลิบลีอยู่นะ
อ่าคือ target เขาไม่ใช่ว่าเขารอบสองรอบสามอะไรแล้วนะ
อืม
ครับ
คือต้องเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกแล้วต่อไป
ก็ต้องฝากคุณพ่อบุญธรรมของคุณเจแปนล่ะครับ
ครับผม
ว่าความหวังของคนไทยทั้งชาติทำได้ไหม
ครับ เออก็ต้องมีงบประมาณมาสัก
ถ้าทำไม่ได้ก็ไปเลี้ยงลูกคุณเจแปนดีไหม
เออ
นะครับ
<laughs> ก็ต้องมีงบสนับสนุนให้ผมหน่อยนะปีละสองพันสองพันล้านอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
นะฮะ
ต้องงบขนาดนั้นเลยเหรอครับ
อ้าวญี่ปุ่นเขาทุ่มกันเยอะมากนะกว่าจะเป็นขนาดนี้นะร้อยสองร้อยล้านไม่พอหรอกนะ
อืม ญี่ปุ่นนี่เป็นพันล้าน
เออกินก็สามสิบสี่แล้วสี่ร้อยล้านแล้วนะ นะฮะเออ
<laughs> แหม
กินไม่พอนะกินไม่พอนะเออยิ่งบรรปลายชีวิตคุณพ่อก็ต้องลำบากนิดนึงนะต้องต้องหาเงินเยอะหน่อย
ครับ ครับ อืมเพราะว่าตอนเกษียณไปอำนาจบารมีหมดก็จะไม่เหลืออะไรนะครับผม
อืม มีตังไว้ดีกว่านะฮะอ่านะต้องสนับสนุนกันหน่อยสักพันสองพันล้านต่อปีนะฮะอ่า
ครับ ครับนี่มีความคิดเห็นมาอีกแล้วครับ
ค่ะผมชอบสุรชัยจตุรพัฒนพงศ์ครับเวลาแกเล่นผมเห็นแกหันหน้าไปมาหาจังหวะส่งบอลสร้างแกมลุกได้เรื่อยๆ
อืมครับ
ดีกว่าก้มหน้าก้มตายืนเก๊กส่งบอลกลับหลังเยอะเลยครับ
แหมมีเน็บทีมชาติไทยชุดปัจจุบันด้วยนะเรื่องส่ง
อีก
ยืนเก๊ก
บอลกลับช่วง
เอ่อผมพูดเขาว่ารู้สึกว่าเขา
ที่ผ่านมา
อ่า
พูดตามอิงความจริงนะ
ครับ
อ่าระดับหนึ่ง
ค่ะ
นี่ผลงานครับ
อ่า จากเว็บฟีฟ่านะครับอ่าเป็นที่ฟีฟ่ารับรองเมื่อปีเก้าสิบเจ็ดนะครับ
ครับ
อ่าวันที่หนึ่ง มกราถึงสิ้นปีเลยอะว่างั้นอ่ะอ่า
โอ้โหปีเก้าเจ็ดตลอดปี
ทีมชาติไทย ชนะเสมอญี่ปุ่นนะแพ้เกาหลีชนะฮ่องกงอ่าชนะญี่ปุ่นโอ้แพ้ฮ่องกง
ครับ ครับชนะญี่ปุ่นสามหนึ่ง
อ่าอะไรเนี่ย
ชนะคูเวต
ชนะคูเวตอ่าเสมอนอร์ทไอร์แลนด์นะครับเอาผมเพิ่มนิดนึงปีนั้นมีเตะกับแมนยูกับเชลซีด้วย
สามหนึ่งครับ ครับ
อ่าหลังจากเจอไอร์แลนด์เหนือนะครับอ่าเป็นเป็นช่วงยุคหนึ่งที่เอาสโมสรอังกฤษมาเตะนะแล้วก็มาเสมอเกาหลีเออที่บุกเสมอเกาหลีเลยนะ
ครับ ศูนย์ศูนย์อ่ะ
เออบุกเสมอเกาหลีเลยนะ
ที่บ้านเกาหลีด้วยครับ
อ่าชนะพม่านะครับอันนี้ปกติชนะบรูไนอ่า
บุกไปชนะบรูไนถึงหกประตูเทียว
อ่า อันนี้รู้สึกเป็นซีเกมนะช่วงท้ายเป็นซีเกมนะฮะ
หกประตูสุดยอดเลย ครับ
อ่าชนะกัมพูชา
สี่ศูนย์
อ่า เสมอสิงคโปร์
ฮะศูนย์ศูนย์อ่า
อ่า ชนะเวียดนามแล้วก็
สองหนึ่ง
ชนะจุดโทษอินโดนะครับซึ่งชนะจุดโทษอินโดผมจำได้คือเอ่อ
โอ้โห
วันที่ ตำนานเสนายันอ่ะ
อืม
อ่าเสนายันสเตเดียมที่เขา
ครับ
ปาปาเถื่อนกันมากอ่ะคนจะ
เพราะว่าโหดมาก
โหดมากปาเหรียญใส่นักบอลปาของ
ถึงขนาด ปัสสาวะใส่ถุงเขวี้ยงกันเลย
เอออะไรอย่างนั้นอ่ะนะฮะเผาสนามอะไรเงี้ยเต็มไปหมดนะฮะ
ครับ
มีจราจรวันนั้น
ครับ
ผมว่าชุดที่ดีกว่าชุดนี้คือชุดถัดจากชุดที่ผสมกันระหว่างผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่อย่างตอนศรีปานโชคทวีพรหมรัตน์ วัชรพงษ์สมจิตเป็นโกที่ทีมชาติเก่งที่สุดคนหนึ่งน่าเสียดายมากๆครับคือเขาเสียชีวิตนะฮะอ่า
ครับ อืม
เคยคิดว่าถ้าเอานาทีตะวันสุรชัยจตุปิยพงษ์ช่วงฟิกมาเล่นในชุดปัจจุบันได้ไทยได้แบบลอกอาจไม่ใช่แค่ฝัน
ครับ แหมเขาชอบจับเอาอดีตปัจจุบันหรือตรงกลางอะไรมา
อ่าเนี่ย ยังไม่จบครับยังยังพูดถึงว่าปิยพงษ์จับคู่ธีรศิลป์แค่นี้ก็ซีดแล้ว
ชนกันอีกแล้ว นั่นไง เห็นไหม
อ่าก็อย่าง
เอาปิยพงษ์มาจับคู่กับธีรศิลป์
ครับผม
ยุคนั้นกับยุคนี้มันเปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับ
ไม่ได้เลยครับ
ค่ะ
อืม
อืมอ่ะชุดปัจจุบันเชื่อว่าเขาจะดีกว่าและไปได้กว่านี้ครับ ไปยังเสมอเกาหลีใต้ในยัดคัดบอลโลกชนะอุ่นเครื่องชนะญี่ปุ่นอีกน่าเสียดายที่นั้นไม่ได้ถ่ายทอดสดกลับมาเมืองไทย
ครับ อื
อืม
มครับ
ก็ไม่มีไม่มีไม่มีข้อมูลแบบว่าไม่ไม่มีการถ่ายทอดกลับมา
เกาหลีญี่ปุ่นไปบอลโลกหมดแล้ว
อืมครับ
ค่ะเหลือไทยเราอืม
แต่ก่อนเนี่ย แต่ก่อนไทยนี่เราสามารถเอาชนะหรือว่าเล่นได้สูสีเลยทีเดียว
อ่า
ค่ะ
อืม
ปัจจุบันนี้โอ้โห ไม่รู้ว่าเขาก้าวหน้าหรือเราถอยหลัง
อ่า
แต่ถ้าอ่ะถ้ามองอย่างที่เขาบอกเนี่ยเขาพูดถึงธีรศิลป์พูดถึงนักเตะชุดใหม่ คิดว่าไงครับ ชุดใหม่เนี่ยดีกว่าไหม
ชุดใหม่นี่ยังยัง ยังไม่เหมือนสมัยก่อนนะ
ยังใช่ไหมครับ
เออยังไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนนี่จะมีเรื่องของ เออเขาเรียกอะไรอ่ะ มันไม่ใช่บอลอาชีพอ่ะบอลหมายว่า
ครับ
เขาจะเล่นแต่ทีมชาติอ่ะบอลบอลลีกเนี่ยเตะสองเดือน
อ๋อ ครับ
บอลลีกเตะสองเดือนที่เหลือก็จะเป็นบอลเดินสายบอลอะไรเงี้ย
ครับ
เอ่อถ้าเป็นบอลอาชีพบางคนต้องต้องดิ้นรนอ่ะเขาเขาว่าดิ้นรนเนี่ยต้องออกไปเล่นที่มาเลเซีย
ครับ
ต้องไปเล่นที่เวียดนามไปเล่นสิงคโปร์
ครับ
ไปเล่นอะไรบางนาทีไปเล่นญี่ปุ่น
ครับ
อันนั้นคือเขาเป็นแบบว่าต้องต้องถีบตัวเองเพื่อเล่นบอลอาชีพ
ครับ
มันไม่เหมือนสมัยนี้มีบอลอาชีพเลย เออแต่มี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 ทีมรองรับเป็นร้อยทีมอ่ะ
อืม ครับ นั่นหมายความว่าสมัยก่อนนี่มีเวลาให้กับทีมชาติเยอะกว่าสมัยปัจจุบันใช่ไหมฮะ
การเตรียมทีมการเตรียมทีมอะไรเงี้ยฮะ
อืมครับ
อืม
แต่ว่าฝีเท้าเนี่ยมัน โดยพื้นฐานแล้วสมัยเนี้ยยุคปัจจุบันเนี่ยมีโอกาสที่จะพัฒนา มากกว่าชุดนั้นเพราะมีฟุตบอลลีกอาชีพในบ้านเราแล้วนี่ไม่ต้องไป
ครับ ครับ
ค่ะ
ดิ้นรนที่ญี่ปุ่น
โดยเฉพาะในลีกก็มีนักเตะ
แต่ถ้าดิ้นรน
อ่า
ต่างชาติ
ไปแล้วก็อาจจะได้แบบผลดีกลับมานะคะเพราะว่า
ใช่ใช่
อ่า
เออ
ถ้าถ้าชุดถ้าชุดนี้ทำอย่างยุคนั้น
ครับ
ค่ะ
ได้นะ
ครับ
ดิ้นรนไปเล่นญี่ปุ่นเหมือนพวกนาทีพวกอ่า
อืมญี่ปุ่นเกาหลีอืม
อ่าโค้ชโค้ชโค้ชแท็กเราก็ไปเล่นมาก่อน
ครับ
ค่ะ
อ่าอะไรเงี้ยอ่า
ก็ดีนะครับ
อืม
แต่ว่าโอ้โหแฟนๆบอลแต่ละสโมสรนี่คงทำใจลำบากนิดนึง
เออ อะไรอย่างนั้นนะฮะอ่าก็แต่ว่าเป็นเรื่องที่ดีถ้าพัฒนาแบบว่าได้ไปอ่ะไปเล่นยุโรปไปเล่นญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
นะครับ ก็ในฐานะคนไทยนะก็อยากเห็นทีมชาติไทยกลับมาฮอตๆเหมือนแต่ก่อน
อืม อืม
นะครับ
นะอะไรประมาณนั้นนะฮะ อันนี้ก็เป็นกระทู้ความหลังนะฮะก็ก็ผมก็เริ่มดูบอลแรกๆเด็กๆก็ยุคนั้นแหละ
อื
ปีเก้าเจ็ดเก้าแปดแบบเช่นเกมอ่ะเขาพูดถึงปีเก้าเจ็ด
มครับ ก็ต้องเหมาะสมแล้วกับคนที่เกิดมานาน
อ่า
นะครับ
ค่ะ
ผมก็ยังเด็กอยู่เลยผมก็
อายุเยอะแล้วอ๋อ
อ่
ยังเด็กอยู่เล
เหรอครับ
า
ยอะไรเงี้ย
อืมครับ
อะไรเงี้ย แหมแม่จะมาพูดเรื่องแก่ทำไมคุณอายุเท่าไหร่เนี่ยคุณอายุเท่าไหร่เนี่ยเหมือนเป็นพี่ผมอีกนะเนี่ย
เป็น กระทู้ต่อไปดีกว่านะอืมเป็นกระทู้ต่อไป
โอ้ยผมยังไม่แก่หรอกผมยังหนุ่มอยู่ไม่เชื่อถามน้องน้ำสิน้องน้ำไทยนายที่พี่อายุเท่าไหร่ดูหน้าสิ
เออ อืม
หกสิบแล้วมั้งคะ
โอ้โห
ถูกต้องแล้วครับ
แม่
อ่า
อ่า
กระทู้ที่สี่ดีกว่าค่ะ
ครับ
อ่าครับผมกระทู้สี่ว่าครับคุณน้ำ
อ่า เอ่อ บอลไทยค่ะมีสิทธิ์จะไปมวยโลกหรือเปล่า
หืม
ไม่ใช่เขาบอกว่า
อย่างนั้นเลยเหรอ
ต่อไปนี้คงอดดูมวยไทยในฟุตบอล
อ่า มวยไทยในฟุตบอลทีมชาติหนูพูดเล่นเมื่อกี้เออเมื่อ
อ่า อืม
ครับ
กี้หนูเป็นมุกเฉยๆ
อ๋อ
อ๋อใจหายเลย
เออ
ก็อย่างที่เราบอกเกิดช่วงต้นก็คือชื่นชม
มวยไทยจะไป
ครับ
ฟุตบอลเอ่อฟุตบอลในทีมชาติอีกต่อไป
เหมือนเจ้าของกระทู้นี้เหมือนจะเหน็บเหน็บนิดนึง
เออเหมือนจะเหน็บเหน็บ
อืม
ต่อไปนี้คงอดดูมวยไทยในฟุตบอลทีมชาติอีกต่อ
ตกลงนี่อยากให้ดูหรืออยากไม่ดูเนี่ยเอออยากให้
เออ
ตกลง
มีมวยไหมเนี่ย
อยากให้มีมวยหรือเปล่าเนี่ย
เออ
เออ
จะเหมือนเจ้าของกระทู้อยากจะดูมวยในทีมชาติ
เออเนาะ
แต่ในฐานะแฟนบอลไทยไม่อยากให้มีหรอก
เขาอยากจะดู เออ
อืมนะ
ค่ะ
มันเสียชื่อชื่อเสียงของประเทศครับ
อืม อ่ะเขาว่าไงครับคุณโป๊ะ
อืม
ต่อไปนี้คงอดดูมวยไทยในฟุตบอลทีมชาติอีกต่อไป
อืม
ทีมชาติไทยนัดหลังๆมานี่ ไม่ว่าจะเจอกับ คู่ต่อสู้แซะแงะศอกเข่าใส่อย่างไรพ่อก็นิ่ง
ใส่อย่างไร
อืม
ค่ะ
เออเว้ยเจอลูกตุกติกแบบน่าเกลียดมากๆของคู่ต่อสู้พ่อก็นิ่ง
อืม
เจอลูกกรรมการตัดสินไม่เป็นธรรมพ่อก็นิ่ง
อ่า
นิ่งอย่างมากก็แค่เดินเข้าไปถามไปอธิบายหรือไปฟ้องบ้างแบบธรรมดาธรรมดา
อธิบาย
อ่า
หรือแม่ไม้มวยไทยจะหายไปจากฟุตบอลทีมชาติแล้วอดดูเลยเราแง่
อ๋อนี่
โอ้โห
เกลียนนี่หว่า
ครับ
อืม
อ่านะความเห็นนี่ว่าไงครับคุณน้ำ
อ๋อนี่แหละ เข้าชั้นมืออาชีพของ
เข้าขั้น
เออเข้าขั้นเออ
ฝรั่งอ่านไทยไม่ค่อยชัด
อ่า
ไม่เข้าขั้นมืออาชีพของของทีมฟุตบอลนะคะเออ
อ่า จะเก็บอารมณ์ได้นาน
จะเก็บอารมณ์ได้นานแค่ไหนติดตามต่อไปอืม
อ๋อนะฮะคือมันต้องมีจุดขีดอ่ะเหมือนคนอ่ะ
มันต้องมีอะค่ะ
ครับ
อ่า
อืม
ก็ที่ผ่านมาแล้วก็ ดูจาก เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับ
ครับผม
ไม่ว่าจะโดนเวียดนามแซะยังไงเตะยังไงก็หลายคนก็ยังนิ่งโดยเฉพาะ
ค่ะ
อ่ะเจ้าอุ้มธีราทรจากที่เคยแต่ก่อนเนี่ย
อ่ะ ธีราทรของเรา อืม
ดูแล้วอาจจะเกเรว่าเอาคืน
อืม
ค่ะ
ที่ผ่านมานี้ไม่เห็นลูกเอาคืนเลย
รอบนี้ไม่มี
นะครับ
คือนิ่ง
ครับ
รอบนี้ไม่มี
มาก
ผม
อ่านะฮะทำดีก็ต้องปรบมือให้ครับส่วนหนึ่งมาจากวินนี่ครับ
เฮ้ยวินนี่ไปทำอะไรครับจะไปนั่งสมาธิหรือว่าไปสอนหรือว่า
เออ เราก็ไม่รู้นะ
มีการวิธียังไงก็อยากรู้เหมือนกันนะ
อย่างอย่างแรกคืออยู่ที่คนก่อนแล้วก็อยู่ที่คนคุมนะฮะอ่านะฮะ
อืม ครับ ความคิด
ดีแล้วครับ
ความ
ดีแล้ว
ดีแล้วครับอยากดูมวยไปสนามมวยครับ
อยากดูมวยไปสนามมวยครับ
เออนี่เอาคือเจ้าของกระทู้
เออพูดถูกเออ
เออ
เอาอยากดูก็ไปดูที่สนามมวยดิครับ
จะมาดูสนามบอลทำไมอ่ะ
อืม
อยาก
เออ
ใช่ไหมฮะเขาต่อยกันทุกวันนะ
ดูบอลกัน
อืม
ฮะไปดูได้นะครับราชดำเนินลุมพินีราชดำเนินลุมพินีนะฮะ
ครับ
ดีแล้วพวกคุณมีหน้าที่ไปเล่นบอลก็เล่นไปเจอเตะเจ็บก็นอนกดดันกรรมการไปอย่าไปเถียงหรือด่าอะไร
อืมครับ
ทำหน้าที่เล่นบอลไปก็พอแล้วไม่ได้ให้ไปชกมวยนะฮะเอออันนี้จากคุณสกายวอลเกอร์อัฒจันทร์ฝั่งตรงข้ามนะครับ
ครับ
บอลลีกทำให้เรามือเป็นเป็นอาชีพมากขึ้นเป็นเมื่อก่อนเนี่ย
ค่ะ
วอน walk out ไปแล้ว
อื
อืมเมื่อก่อนเมื่อวานเนี่ย
ม
walk out กันไปแล้ว
ครับ
คุณคุณต้องมีเคยเลยไหมเพราะตอนตอนที่เตะสิงคโปร์เมื่อปีสองพันเจ็ดอะ
ครับ
walk out กันแป๊บหนึ่งมั้งเรื่องจุดโทษอะ
โอ้โหเป็นที่มาของ walk out นี่กลายเป็นกฎกติกาอะไรกันมาอีกถ้าเกิดเรื่อง walk out เนี่ยกี่นาทีอะไรกัน
อ่าก็โค้ชหลังไปคุมเนี่ยตอนนั้นอะ
ครับ
ทำให้บอลไทยเนี่ย walk out กันในลีกเนี่ยเยอะแยะหมดเป็นต้นแบบเลย
โอ้โหมันวุ่นวาย ไม่ควรเลยนะ
อืมเอ่อต้องเข้าใจก่อนว่าเราเราโดนเป็นฝ่ายเสียเปรียบเรื่องของกติกานะตอนนั้น
ครับ
โดนจุดโทษปัญหา
อืม
นะฮะแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงการ walk out ก็เป็นการกดดันอย่างหนึ่ง
ครับ
แต่ก็ กรณีนั้นการ walk out ถือว่าเขาเรียกอะไรอะโอเคมีมีสมเหตุสมผลอยู่
ครับส่วนหนึ่งก็คือไป
ไม่ได้รับความเป็นธรรมอ่ะ
ระงับอารมณ์ของนักเตะด้วยนะเพราะว่านักเตะกำลังแบบโมโหอารมณ์รุนแรงการ walk out นี่ไปพูดคุยเฮ้ยใจเย็นๆสู้ต่อไปนะอะไรเงี้ย
อืม อ่า แล้ว ใช่ใช่
นี่ต้องส่งพี่โป๊ไประงับอารมณ์ด้วย
เอาส่งโอ้โห
ส่งน้องน้ำไปดีกว่านะครับอารมณ์
ส่งน้องน้ำไปดีกว่ามาเอาน้ำไปประคบเอาน้ำเย็นๆไปเออใจเย็นนะพี่ข
ใจเย็นๆค่ะ อะไรเออ
คือตอนนี้ไม่สบายอยู่พอดีเลยเออ
า
เออใครดูแลใครวะเนี่ย
อด
นั่นน่ะสิครับ
<laughs> พูดผิดพูดถูกแล้วตอนนี้
เออนะฮะ
อืม
อืมก็ก็เป็นแบบคือเขาจะชื่นชมเราแหละชื่นชมแชมป์แต่แบบว่า
อืม
ก็ดีครับถือว่าดี
พูดดีๆไม่เป็นอ่ะพวกพวกนี้พูดดีๆไม่เป็นแต่จิต
นะ
ค่ะ
ใจดีเออ
คือถ้าพูดธรรมดาก็ธรรมดาไป
อืม
ขอพูดแบบแอบเหน็บนิดนึง
นะฮะ เออเคยพูดว่านักบอลไทยดีจัง
อืม
ครับ
เลยอะไรเงี้ยมันไม่ใช่คน
อืม
แต่
สังคมเออ
เนาะ
สมัยนี้เขาจะเป็นอย่างเงี้ยนักบอลไทยหล่อจุงเบยเออจุงเบยจุงเบยจะมาสมัยนี้
เออจุงไป เออ เออเป็นมุกวัยรุ่นนะเราตามไม่ทันเราคนแก่
เออ
เนาะ
วะ
เราแก่แล้วอ่ะก็มีสาวอยู่คนเดียวนี่แหละ
นะฮะก็ทำให้รายการเราสดชื่นขึ้นมากเลยนะผมรอวันนี้มานานแล้วเนี่ยเรื่องรายการ
ก็ได้ข่าวว่าถึงขนาดยัดเงินให้โปรดิวเซอร์เราเพื่อจะมาจัดคู่กับน้องน้ำเลยอะครับ
เออ
อืม
น้องน้ำมายัดเงินให้โปรดิวเซอร์มาจัดกับผม
เหรอแหมเดี๋ยว
อ่า
นี่
วันหลัง
ผมนี่
วันนี้ไม่
ถ้า
เฉยๆ
สบายนะครับเออ
โปรดิวเซอร์มานี่
วันนี้ไม่สบาย
อ่า
ออกรายการนี้ต้องถามหน่อย
น้ำน้ำเห็นพี่เจแปนมาแล้วอุ้ยพี่เจแปนมา
เออ ค่าตัวไม่เอาเลย
เป็นยังไง
ไม่สบายก็ต้องแบบ
ยกให้พี่แจแปนหมดเลย
ต้องต้องลุกจากเตียงมาเพื่อ
เพื่อจะมาเจอกับพี่เจแปน
อืม ใช่ค่ะ
เออ
คนเด่นคนดังในโลกไซเบอร์
อ่าลุกจากเตียงมาพร้อมกันมาจัดรายการเลย
อ่า
ทำไมต้องพร้อมกันด้วยครับ
<laughs> แต่คนละบ้าน
<coughs> เสียงแหบแห้งเลยอ๋อ ลงมาเวลาเดียวกันโทรปรึกษากัน
อ่าลุกมา